สวัสดีเราชื่อดี
響いてるのは君と僕のキス。
โอเคฮะขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะวันนี้อยู่เกม Minecraft เนี่ยฮะโอ้ วันนี้เรา มาอยู่คนเดียวนะฮะ คือเมื่อกี้ก่อนผมอัดผมเพิ่ง ผจญภัยในแมนชั่นนะฮะ อันนี้เป็นโปรเจกต์เล่นคนเดียวฮะ ว่าอะไรน่ะเหรอว่าตอนแรกอะชวนพี่วินมาเว้ยพี่วินบอกว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวตัดคลิปอะไรอะพี่วินพูดเงี้ย คือ ทำไมอยู่ๆมันก็เช้าอะ กูโดนใครแกล้งอีกวะเนี่ย ช่างมันเถอะ ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่เล่าก็คือ แบบพี่วินบอกว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะทำงานจะทำงานจะตัดคลิปบอกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนดูดิคือแบบเชี่ยใครตีกู ซอมบี้ยิงอะไรเงี้ยเหรอไม่มันไม่ได้ถือปืน ก็นั่นแหละครับทุกคนคือแบบ นะ ไม่รู้ทำงานหรือทำอะไร งั้นวันนี้เราจะมาเล่น Survival กันเองแล้ว ไม่ได้เอาขวานมาช่างมันเถอะ เรา วันนี้กูก็ไม่ได้พูดนี่ คือเราจะมาเล่น Survival ผจญภัยในป่าใหญ่เฮ้ยพ่อมด อุ้ยชิพ่อมด ไปแล้ว มาตาม ไปแล้ววิ่ง วิ่ง วิ่งแบบพี่ตูนไปแล้วโอ้ย อะไรกันครับเนี่ยโหยังตามเลย วิ่งกันวิ่งวิ่งวิ่ง ชึบ อันนี้เป็นการเล่น Survival แบบมีมอดเองนะแต่ก็ จริงๆมอดมันก็มีไม่กี่อย่างซึ่งผมก็ยังคราฟไม่ได้เหมือนกันเพราะงั้นก็เลยยังไม่มีอะไรมาให้ ดู นะฮะ เราไปไหนกันดี มันได้ยินเสียงตัวอะไรเดิน ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ มีแต่กระสุนต่อโอ้ย ตัวอะไรสเกลเอ้ยสเกลดวลธนูกันเปล่า ดวลเปล่าดวลเปล่าใครแม่นกว่ากันนะโถ ใคร ไม่มีอะไรเลยอะ ว้าย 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 เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะน่ารักอะเอ้ยอะไรนะรองเท้า ไปไหนแล้วอะ เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะน่ารัก ตัวอะไรอะสล็อตเหรอเฮ้ยน่ารัก อะไรเนี่ย กินเนื้อไหมสล็อต กินไหม เอากระสุนปืนไหม เฮ้ยน่ารักอะทุกคน เฮ้ยแต่ถ้าพี่วินรู้พี่วินต้องบอกว่าไม่ให้เลี้ยงแน่เลยอะไรตีทำไม ให้ไปไหน อะไรแปะป้ายด้วยเฮ้ยกูโดนใครแกล้งอีกปะวะเนี่ย เฮ้ยน่ารักอะทุกคนอยากเอาไปเลี้ยงอะอะไรวะสวัสดีเราชื่อดีซี ใช่เหรอ ใช่เหรอชื่อดีซีโร่เหรอ ใส่ เราจะใส่หัวมันจะอะไรนะ เฮ้ยน่ารักอะอยากเอาไปเลี้ยงอะเอาไปเลี้ยงได้ปะ เอ้ยนายสนใจให้เราเป็นเจ้าของเปล่า เขียนป้ายด้วย ได้ดิเอ้ยเอ้ยแต่ว่าถ้าเอาไปเลี้ยงพี่วินต้องด่าแน่เลยอะเอ้ยเราเลี้ยงไม่ได้อะไปนะบ๊ายบาย เขียนอะไรอีกวะ ได้เหรอ ได้เหรอได้เหรอนาย ไหนดูดิเขียนอะไรอีกอะโอ๊ย อะไรวะ ดีซีโร่รับประกัน มันใช่ดีซีโร่วะ เราควรทำไงดีอะทุกคน ฮะ อ่ะไหนต้องการอะไรฮะ อยากได้กระสุนปืนเหรอ เอาป่ะอ่ะ เฮ้ยทุกคนเขาให้เพชรอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราตัวค้ามัน ไม่มีขวานมาด้วยเรา เฮ้ยทำไมเราไม่เอาขวานมานะ เฮ้ยเขาให้อะไรมาเฮ้ยให้ไม้ด้วยเฮ้ยขอบครับโอ้เต็มตัวเลย เดี๋ยวนะไม้ในตัวเมื่อกี้ก็มีนี่ว่ะ ตัดไม้ทำไม ไหนครับสิ เอ้ยแต่ว่าถ้าเรา คราฟไว้แล้วเราก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนี่ว่ะ ว้าแย่จัง คราฟก่อนแล้วกัน ชึบชึบปึ๊บ ปึ๊บโอเคครบ โอ้โห วางหมุนประชด เอ้ยแต่ enchant งี้มันไม่มีตู้หนังสืออะ enchant ไปก็แบบนะก็กากๆอะ ใช่ใช่ <laughs> สั่งได้โอ้โหสั่งได้แต่วางแบบนี้ วางแบบนี้มันขึ้นด้วยเหรอ มันไม่ขึ้น <laughs> วางแบบนี้มันไม่ขึ้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหวางเหมือนประชดอะจริงๆ เอ้ยแต่ก็ไม่มี lapis อยู่ดีอะ enchant ไอ้ก็ enchant ไม่ได้อยู่ดีอะ <sighs> แย่จัง เสียดายอ่ะ มันเอาให้ขุดงี้เลยเหรอ เฮ้ยแต่เราก็ยังไม่มีเวลอยู่ดีอะดิ ยังใช้ไม่ได้อะมีเวลแค่12เอง แบบ เอาไปลงทุนกับชุดที่ใส่ตอนนี้หมดแล้วอะ นะ ไม่น่ารักเลยยืนบนตู้หนังสือ เฮ้ยเอาอะ เขาให้เวลเราด้วยอะทุกคนแล้วตัวครับไปไหนแล้ววะ โหโห เราเอาโหโห ก็ยัง18อยู่เลย <laughs> อ้าว ไหน enchant ชี โอ้ feather falling protection โห เชี่ยไม่วิ่งเยอะเลย แต่แบบคือ เวลเยอะนะแต่ หนังสือวางงี้มัน แทบไม่ได้ช่วยเลยอะ เอางี้เลยเหรอเอางี้เหรอ เอางี้เลยเหรอ โอ้หน้าตาใส่แป๊วเลย ของเต็มเลยเปลี่ยนที่อ่ะ นี่เรา แฮะ น่ารักจังเลย น่ารักกว่าพี่วินอีกโอ้ดูมีประโยชน์กับพี่วินเยอะเลยทุกคน โหมีเชิญชวนให้ไป Nether ด้วย เดี๋ยวเรา enchant กันแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไป เอ้า ทำผิด ฮะอะไรเอ้ยน่ะทุบฝั่งนี้ให้หน่อยดีเราทำผิดอะ <laughs> ชักชวนได้จริงด้วย โหมีประโยชน์กับพี่วินเยอะเลยอะทุกคน เจ๋งอะเฮ้ย มีปืนให้ด้วย แป๊บนึงเรา enchant กันดีกว่า ไหนดูซิ โห Force Protection คืออะไรวะ เสื้อ เฮ้ยมีทอน2ดาบ sharp 1เอ้ยไม่ใช่ sharp 1 sharp 3ไว้นี้ทิ้งเลย ของดีกว่า โหโยนปืนให้2กระบอกอะนะ เดี๋ยว สักครู่ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้ ครับนะทุกคน อยู่ๆเราก็มีสล็อตใจดีนะฮะ เอาของมาให้ สบายแล้วครับทีนี้ โดนใครแกล้งวะเนี่ย สล็อต คุณสล็อตครับ อยากได้เอ็นวิวอ่ะ คุณสล็อต เฮ้ย เจ็ดแพก เฮ้ย ใส่ นี่ ทุกคนผมบินได้เว้ย โอ้โห โอ้โห เหมือนประชดอะจริงๆ ทำไมเขาชอบให้ของเหมือนประชดอะ สักพักลงหัวคุณนี่ไม่ใช่นะ โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเจ็บ เอ๊ะ ทุกคนผมโดนแกล้งเอ้ย โอ้ของห่วย อะไรโยนอะไรมาไหน เฮ้ย หมวกอะไรอะใส่ดิ โห โหแล้วเสียเวลาทำไม่ดีทำไมเนี่ย ชุด นี่คืออะไรอะ โล่เหรอ เฮ้ย เจ๋งอะ โอ้ของเต็มอะ โอ้มีกล่องให้เก็บของด้วยขอบคุณครับ โอ้ของเดิมเราทิ้งแล้วครับทุกคน ตอนนี้ ได้เวลาทิ้งของเก่าแล้ว แล้วเราทำของใหม่ดีกว่า ทิ้งทิ้งทิ้ง นี่รองเท้า เอากล่องเต็ม ชึบชึบ นี่เลยทุกคน โอ้โห ของอย่างฟูว่าไงครับ ว่าไงครับพี่ เป็นไง โอ้โห สุดยอดมากเลยอะ ของมันสุดยอดมาก เขาหล่อเท่เลยอะทุกคน ดูดิ โห สุดยอด very good เลย แต่ว่าอยากได้ตัวค้าแป๊บนึงนะ โอ้ยเจ็บ อะไรครับ เข้าไป เข้าไปเหรอ เอ้ย ขอแป๊บนึง ขออีกอย่าง แป๊บนึง นิดนึง ขอนิดนึง ขอนิดนึง ทำไมกูขาไม่ได้ โอเค กูแหลก คนผมขอโทษคมกากไว้หน่อย ไม่ เฮ้ยนี่ไงได้ไฟเอฟเฟกต์แล้ว ไหนวะ นี่ โอเคเรียบร้อย เข้าไปใช่ปะ มันไปไหนแล้ววะ เข้าก็ได้ เขาให้เขาเข้าไปทำอะไรอะ เหมือนเราตอนแรกเราบอกจะมาจนภัยในป่าอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ เขาให้เรามาทำอะไรอะ ฮะ วางตัวครับ เว้ย What เขาทำเพื่ออะไรอะทุกคนเฮ้ยไหนลองปืนหน่อยดิ เฮ้ยปืนระเบิดอันนี้อะไรอะ เฮ้ย เจ๋งอะ นี่อะโอ้ แป๊บนะทุกคน อยากลองปืนนะ เด็กหัดเล่นปืน ใช่ เดี๋ยว เฮ้ยธนูผมไม่ต้องใช้เอา มาที่นี่ได้ยังไง นี่คืออะไรอ๋อมิไซโอ้ว่าแต่มาที่นี่ได้ไงวะ เราต้องบินข้ามไปใช่ไหมทุกคน โอ้โหต่อทางเพชรได้ด้วย แต่เรามีเนี่ย หมดแล้วก็ใช้ไม่ได้ใช้ได้รอบเดียว เอ้ยเราบินได้เราต้องบินขึ้นไป อยากรู้ว่าตอนบินมันสามารถไอ้นี้ได้ไหมยิงได้ไหมอะ เฮ้ยได้วะเชี่ยโคตรเท่ แค่ เฮ้ยทุกคนมันโคตรเจ๋งเลยอะ ใช่ แม่งโคตรเจ๋งอะ คือบินคือ ยิง เฮ้ยทุกคนมันโคตรเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งอะจริงๆ อ๋อเดี๋ยวยิงไอ้นี้ไม่ฟังอ๋อ ว่ายตาย <laughs> ไม่น่าสนเลยอะทุกคน แล้วเราจะกลับไปยังไงอะ ช่างเถอะเราได้ของแล้วโอ้แต่สล็อตตรงนี้มันเยอะจังอะ ว่าย อ๋อสวัสดีครับคุณสล็อต ว่าไง ว่าย ว่ายผิดอัน ว้ายเราอย่าเล่นดีกว่าชิ้น โอ้ยเจ็บอ่ะ เจ็บ เฮ้ยคุณสล็อตทำประตูให้ อึ๊บลงใหม่ๆ ชึบ เราต้องไปฆ่ามังกรใช่ไหมคุณสล็อต ได้เลย ไหนมังกร เจ้ามังกรอยู่ที่นี่ ทำไมมันดูยิงมังกรไม่ค่อยเข้าเลยอะ ว้าย เฮ้ยต้องอันนี้โอ้โหอันนี้อะสุดจริง ยิงได้แบบโอ้โหอย่างมันนะเนี้ยบอกเลยทุกคน เฮ้ยมันมีกระสุน คุณสล็อตไม่ได้ให้กระสุนมา ไปไหนแล้ว ว่ายหมด เอ้ยได้แล้วทุกคน ผมชนะมังกรได้แล้ว เอาเวลเอาเวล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  เอาจริงกว่าเวลขนาดเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องเก็บเวลแล้วอะจริงๆอะ ทุกคนดูเวลที่คุณสล็อตให้มาดิ อะไรเขาทำอะไรอะ คุณสล็อตทำอะไรคุณสล็อต ว่าย ไม่เอาคุณสล็อตไม่กลับ ทำไมจะให้กลับหรอ หรือว่าอะไรว่าย เขาบังคับผมไม่กลับอ่ะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เหี่ยว ว่าแต่เรากลับ ว่าย ว่ายเจ็บ ว่ายเจ็บ ว่าแต่ทำไมคุณสล็อตเขาถึงมาช่วยอ่ะ ทุกคนสงสัยแบบผมปะ ว่ายเจ็บ อะไรคุณสล็อตเขาเขียนอะไรอ่ะ เป็นไงมั่งโหมันเจ๋งมากเลยคุณสล็อตโอ้โห ถ้าเล่นเองคงไม่ได้มีโอกาสได้ไปเอา ปืนไปยิงอะไรเงี้ย ปิดคลิปจีโอเคโอเคได้ มีการสั่งให้ปิดคลิปด้วย โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณสล็อตเขามาได้ยังไงหรือเขาเป็นใครหรืออะไรก็ตาม จะถามเขาเป็นใครทำโอ้ยโอ้ยในตอนแรกเขาช่วยผมไงเขาจะฆ่าผมแล้วไปอ่ะบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ